ก็ติดตามเหมือนพี่ๆเลยก็เป็นชาวเน็ตท่านหนึ่ง หนูก็เป็นอย่างนั้นเลย แต่ว่าเราก็โอเคก็
หล่อไอ้ที่หนู
อย่างนั้นแล้วก็แบบสังเกตพฤติกรรมอยู่ห่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ที่
แต่เรื่องโดย detail อะไรก็อาจจะต้องไปแบบว่าถามกับเจ้าตัวเองจะรู้แบบมากที่สุด
แรงมากที่เรา
โชว์แหวนหน่อยค่ะ
โชว์แหวนหน่อยค่ะยังไม่ใช่
การกับ
อ่ะพูดถึงวาเลนไทน์วาเลนไทน์เป็นครั้งแรกที่ได้อยู่ด้วย
งานคู่
ถูกต้อง
กัน
อันนี้คือเรื่องจริง ปกติเห็นกันผ่านแบบว่าโทรศัพท์ตลอด
เรื่องจริง เพราะว่าปีแรกผม
เออ
ติดโควิด
ติดโควิด
ติดโควิดของพี่ๆจำได้
ปีที่แล้วล่ะ
ปีที่แล้
ปีที่แล้ว
แล้วก็
ว
เหมือนไม่อยู่ด้วยกัน
น่าจะไม่
ไม่อยู่อ่ะไม่อยู่
เอาไปต่างประเทศ
อยู่มีงานหรืออะไรสักอย่าง
เออทำใช่ใช่ใช่ครับ ไม่อยู่ผมไปต่างประเทศผมไปต่างประเทศ
ตั้งใจใช่ไหมคะ
อุ้ย
เฮ้ย
ความในใจเฟย์
ไม่จริงหรอก
เอาเลยเฟย์เอาเลย
แล้วปีนี้ได้ออกงานคู่กันอีกแล้วมันรู้สึกยังไง่บ้างที่รู้สึกว่าในที่สุดก็
ใช ค่ะ
ได้งานด้วยได้เงินด้วยได้ฉลองด้วย
มี วันของเรา
ก็ดีรู้สึกว่าโอ้แบบมันอย่างที่บอกเลยว่าวันนี้อูได้ทำงานด้วยแถมได้ทำงานด้วยกันด้วย ก็ยิ่งแบบดีเข้าไปใหญ่ แล้วก็ทำงานเสร็จก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรใช่ไหมคะ
โอ้โห ยังไง
โอ้
คุณทวงกลางวงสื่อเลยเหรอคะ
เอาเลยเอาเลยเฟย์เอาเลย
ต้องการพยาน
ผมก็ได้เตรียมมาแล้วแหละ
เออ อ๋
มันก็ค่อนข้างพิเศษมากๆ
อ
แล้วก็แบบเป็นครั้งแรกในไทยด้วยโอเค
โอ้ย
ฮะอะไรนะ
จริงๆก็คือกระเป๋า
ขนลุกแล้วนะ
Carlyn Bag รุ่น
อ๋อ
limited
จริงๆออกงานด้วยกันมันยังมีเขินด้วยกันไหมหรือว่ามันยังรู้สึกว่าทำตัวไม่ถูกไหม
อ่ะเป็น
จะเขินตอนโดนสัมภาษณ์เนี่ยแหละ
เอาเหรอ
ใช่ผมนะหมายถึงผมนะ คือถ้าเกิดตอนในงานผมเฉยๆ แต่ว่าอันเนี้ยจริงๆเลยตั้งแต่แบบมีแฟนแบบ อย่างเงี้ย
อุ้ย
เอ้า
ไม่ตาเลย
เขินอ่ะ
ไม่ชิน
หมายถึงว่าแบบเลยทำให้เรารู้ว่าแบบ
ค่ะ
เราเป็นคนตอบเรื่องอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเก่งแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยปากดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่พอมีแฟนปุ๊บแบบตอบไม่ค่อยเก่ง
อ่ะแล้วเฟย์ล่ะเฟย์ล่ะ
เก่ง
ก็ที่จริงก็คุ้นเคยขึ้นแล้วก็แบบค่อนข้างแบบชินขึ้นหมายถึงว่าเวลามางานพี่บอยก็เหมือนมีคนมาช่วยดูแลในงาน
โอ้
ผู้ใหญ่
ด้วย ถึงคุณแม่ก็จะไม่มาวันไหนที่มาพี่บอย
ย เขาดูแลดีแค่ไหน
ก็ดูแลหน้าตาภูมิใจมากเลยอ่ะ
ช่วงหลังแม่
ดูแลดีวันนี้วันวาเลนไทน์ค่ะ
ช่วงหลังแม่เขาเรียกนะไว้ใจพี่บอยมากขึ้นแค่ไหนเพราะปกติเราต้องมากับคุณแม่
ค่ะ ใช่ก็ปกติคุณแม่ก็จะไปด้วยตามงาน
เออ
แต่พอมีพี่บอยคุณแม่ก็เหมือนจะหายห่วงเพราะว่าพี่บอย
ไว้ใจ
ไว้ใจ
ค่อนข้างแบบเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานเก่ง แล้วก็แบบรู้จักหลาย
เออ
ๆ คนก็แบบว่าสามารถปล่อยให้พี่บอยช่วยดูแล
เขา
เขาต้องไปรับถึง
ได้
เข้าทางแม่ยังไงเวลาแบบ
บ้านเลยมั้ย เขาไปรับถึงบ้านเลยมั้ย
ไม่ค่ะ
ไม่
แม้วันนี้พอแยกกันมา
มาวันนี้แยกกันมา
พอดีว่าติดมีผมมีธุระก่อน
ภารกิจก่อนหน้าใช่ค่ะ
ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเขาเข้าทางแม่ยังไงแม่ถึงแบบไว้ใจเขาขนาดนี้
ก็อาจจะแบบว่าด้วยความที่แบบเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมเวลาเจอคุณแม่ก็
แก่แหละ
สามารถมีเรื่องคุยกับคุณแม่ได้ทุกเรื่อง
อ่า
เออ
เพื่อน
จริงๆพี่บอย
ดีใจ
แม่เพื่อนแม่
กังวลไหมกังวลไหมด้วยความที่
ภูมิใจเหรอ
เข้าตามตรอกออกตามประตูครับผม
เพราะว่า เรามีความกังวลไหมเพราะปกติคือเขาจะไปกับคุณแม่ตลอดคุณแม่เขาจะมา
ดูแล
ดูแลทุกอีเวนต์
อ๋อไม่ก็ ไปด้วยกันได้อยู่แล้วครับโดยส่วนตัวแล้วผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างเข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าทั่วไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ แล้วก็ยิ่งเคยไปทริปด้วยกันกับคุณแม่ด้วย หลายทีแล้วนะครับใช่ก็เลยทำให้แบบ จะใช้คำว่าสนิทกับผู้ใหญ่มันก็จะเกินไปแต่หมายถึงว่าก็คุ้นเคยครับหมายถึงว่าก็กล้าที่จะคุยกับคุณแม่ได้ทุกเรื่องคุณแม่ก็แบบ
สนิทใจขึ้น อืม
ให้การต้อนรับผมอย่างดีครับผม
อ่ะแล้วคืนนี้เตรียมวางแผนยังไงฉลองที่ไหน
วาเลนไทน์วาเลนไทน์
เดี๋ยวพาไปกินข้าวครับผม
ที่
ยังไม่ได้คิดแล้วจริงๆ
เอาเต็มหมดแล้วมั้ง
แต่ว่าที่จริงเหมือนค่ะใช่
<laughs> ความจริงคือ เราไปกินข้าวกันมาก่อนแล้วแบบเป็นพรีวาเลนไทน์มาก่อนแล้ววันหนึ่งครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวมันก็ต้องมีที่ของเราอะนะ
หลังรถเตรียมดอกไม้ไว้กี่ดอกครับคุณบอย
<laughs> ไม่ต้องพูด
ไม่คาดหวังดอกไม้เราอยากเห็นเป็นม้วนม้วน
อ๋
อันนี้ยิ่งไม่ต้องพูด
เอ๊ะหรือว่าจะซ่อนในกระเป๋า
เฟย์คาดหวังไหมเฟย์คาดหวังไหม
เฟย์คาดหวัง
คาดหวังอ่ะ
ไม่ปฏิเสธ
ตอนแรกไม่ได้คาดหวังเพราะที่พูดแล้วอ๋อจริงด้วย
ต้องนึกตาม
มันจะต้องมีอะไรสักอย่าง
มัน
มันจะต้องไม่เสียยี่ห้อสายเปย์
มันก็ต้องมีอะไรบ้างแหละใช่ไหม
ไหนๆก็เป็นปีแรกที่ได้ฉลองด้วยกันแล้ว
ใช่
จริงๆเรา
ไม่เคยค่ะไม่
มันจะต้องครบตั้งแต่ปีที่แล้วปีที่แล้ว
ใช่ เพราะวาเลนไทน์วันเกิดอะไร
ความจริงก็คือมีทบจริงๆแหละเพราะว่าหมายถึงว่าทบจากตอนวันเกิดเพราะว่าความจริงอะตอนวันเกิดเขาที่ไปเขาไปต่างประเทศ แล้วผมอะความจริงต้องตามไปแต่ว่าผมดันไม่สบายไง ก็เลยอดไปครับผม
แปลก
แต่ว่าทบแต่ว่าไม่ได้
ไม่รู้ว่าได้อะไร
ไม่ได้มาโปะในวันนี้ไปโปะมีแต่มีโปะ
เซอร์ไพรส์ไหมคิดว่าน้องจะเซอร์ไพรส์ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน เป็นคนแบบเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยเก่งด้วย
คือแบบเขาไม่ได้แยบอะไรมาก่อน
แล้วก็ตอนนี้มันจะไม่เซอร์ไพรส์แล้วตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ตั้งแต่แบบประมาณ5 ปีที่แล้วมันก็เริ่มไม่เซอร์ไพรส์แล้ว
เขายังนึกไม่ออกหรอก
จริงๆเฟย์รู้ไหมว่าเราจับทางเขาออกไหมว่าถ้าเขา จะเซอร์ไพรส์เราหรือว่าเขามีท่าทางลุกลี้ลุกลนหรือยังไง
ไม่เลยแต่ว่าจับทางไม่ออกด้วยเพราะว่าพี่บอยจะเป็นคนที่เวลาเราบอกหนึ่งเขาจะซื้อสองเวลาเราบอกสองเขาจะซื้อหนึ่งจะเป็นประมาณนั้น
คนเหนือความคาดหมาย
แล้วเราถูกใจไหมอ่ะ
ก็ถูกใจอะไรที่มาจากพี่บอยก็ชอบหมดค่ะ
โอเคชอบคำนี้ชอบคำนี้ ไม่ได้เน้นมูลค่าอะไรอะไรพวกนี้ชอบคำนี้
แหวนไหม
แต่ย้ำนะ
แหวนไหม
นะ
แหวนไหมปีนี้
ย้ำหลายรอบ
ไม่แต่ว่าคือปกติแล้วตามเทศกาลอะไรอะผมก็มีของขวัญให้เฟย์ตลอดอยู่แล้วทุกเทศกาลยกเว้นวันเกิดที่ผ่านมานี่แหละที่แบบว่ามันเกิดสุดวิสัยจริง
แล้วปีนี้แหวนจะมาไหม
คุกเข่าไหมต้องคุกเข่าไหม
ๆอุ้ย ไอ้คุณว่าไง
ซ้อมไหม
เพราะว่าเขา
คุณเฟย์คุณลองโชว์นิ้วดูสิคะว่ามันว่างไหมคะตอนนี้
ใช่โดยเฉพาะ
วันนี้น้องไม่ใส่แหวนมาเลยนะ
ใช่วันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลย เป็นเรื่องของอนาคต
นิ้วโล้นอยู่นิ้วโล้นอยู่
พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวก็มา
ลองกรีดนิ้วดูสิคะว่ามันโล่งขนาดไหนคุณ
กรีด
ยาวด้วยนะคะ
ไม่งั้นถามคุณเฟย์ถ้าถามเรื่องแต่งงานเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
อันนี้เขาเปิดแอร์วะเนี่ย
ร้อนเหรอ
จริง
ใส่เสื้อหลายตัวค่ะ
โดยส่วนตัวก็คือไม่ได้เคยแบบว่ากำหนดเวลาว่าเฮ้ยอายุเท่านี้จะต้องแบบว่าถึงวัยที่แต่งงานรู้สึกว่าถ้ามันแบบพร้อมเมื่อไหร่มันก็คงมาอย่างธรรมชาติเอง
ครับผม
ระยะเวลาที่คบกันมันมีผลไหมหรือว่าไม่จำเป็นถ้าวันนี้คุกเข่าก็ได้เลย
ก็
เครียดแล้ว
แกะเล็บทำไม
มีอะไรอยู่ข้างล่าง
เป็นเด็กขโมยแล้วนะ
คือที่จริงก็คือระยะเวลาก็มีผลต่อการแบบทำความรู้จักกัน นะ
แล้วณวันนี้
คือยังไม่ถึงวันนั้นมันยังนึกภาพไม่ออก
อ่ะแล้วณวันนี้คือต้องรู้จักคุณบอยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยถึง100ยังหรือว่าเกิน100แล้ว
เกิน
ก็รู้จักเยอะอยู่ แต่ว่ายังไม่ถึงวันนั้นก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
อย่างก่อนหน้านี้พี่บอยก็ออกงานกับแม่แล้วแม่ก็พูดขึ้นมาประมาณว่าเขาไม่กดดันหรอกแต่เขาอยากได้หลานแล้ว
อ๋อแล้วพี่บอยตอบว่าอะไรคะ
อุ้ย
ผมก็เลยบอกว่า มันก็ต้องเป็นความพร้อมของทุกๆฝ่ายอะไรอย่างนี้ใช่
พี่บอยบอกว่าเขาพร้อมแล้วเฟย์
บอกคุณบอกเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเขาพร้อมตั้งแต่เรียนจบแล้ว
ใช่ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงความจริงแล้วผมก็อยากมีครอบครัวอยู่แล้วอยากมีลูกอยากมีหลานอะไรอย่างนี้
จำได้
อันนี้ต้องรับคือแต่ผมก็ไม่ได้ว่ากดดันเขาหรืออะไรแต่หมายถึงว่า เราเหมือนกับเราก็ใช้เวลาศึกษากันไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวมันถึงจังหวะที่เหมาะสมเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการแต่งงานบางทีผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแค่ผมกับเฟย์ด้วย มันก็เป็นเรื่องของแบบรวมๆนะครอบครัวทั้งสองฝั่งอีกอะไรอีกหลายๆอย่างครับผม
ใน part ของคุณเฟย์เหรอคะ ถ้าคุณบอยคุณบอยปกรณ์เคยตั้งเป้าหมายนี้เรายังไงบ้างเป้าหมายของเรา
เป้าหมายของเราก็ขอโทรปรึกษาแม่แป๊บนึง
จริงๆแม่มีเคยถามไหม
คุณแม่ไม่เคยนะคะ ด้วยความที่สำหรับครอบครัวเราก็อาจจะรู้สึกเหมือนแบบเป็นยังเด็กเล็กอยู่หรือเปล่าไม่รู้คุณแม่ก็ยังไม่ได้เคยพูดเรื่องนี้จริงๆจังๆแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออยู่ในสายตาตลอด แล้วก็มีอะไรก็คือคิดว่าน่าจะให้คะแนนในใจอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าวันนั้นน่ะไม่
ใช่ก็เวลาไปเที่ยวกันกับแม่กับเฟย์ผมก็ไม่ได้ดูแลเฟย์ดูแลแม่คนเดียว
คะแนนติดนิสัยจะเพิ่มขึ้น
เอาตรงนั้นเน้นตรงนั้น
พอถึงวันนั้นก็ไม่ต้องมาถามเฟยนะถามคุณแม่
เวลา กินข้าวก็เลี้ยงแค่แม่คนเดียว
อ๋อสั่งแม่ก่อนเหรอ
ตอนนี้เต็ม10ทุกช่องแล้วมั้งคะ คะแนนของคุณ
ทุกวันนี้เป็นเพื่อนแม่
คุณแม่นะคะ
คุณบอยคิดว่าระยะเวลามันมีผลไหมกับการที่เราจะมีครอบครัวนะวันเนี้ย
ก็มีนะครับก็มีความจริงผมว่าเวลามันก็มีผลแหละนะครับ มันก็ถึงจังหวะที่เหมาะสมเดี๋ยวมันก็แต่ผมก็ไม่ได้บอกหรอกว่ามันต้องกี่ปีกี่ปีบางคู่ก็2ปีแต่งบางคู่5ปีแต่งบางคู่10ปีแต่งก็ไม่มีอะไรตายตัว
แต่ตอนนี้ชีวิตเราพร้อมทุกอย่างลงตัวพร้อมจะมีครอบครัว
ก็พร้อมนะครับ เพราะว่าคือถ้าเรื่องของการทำงาน เราก็ยังวุ่นกับการทำงานเหมือนเดิม แต่ว่า position ของการทำงานเราก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนกับให้เวลากับตัวเองมากขึ้น ให้เวลากับครอบครัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็คือเราจะมาก่อนเจมส์จิแน่นอน
เหรอ
หรือก่อนพี่เกสให้เลือก
อ้าวคุณเกสนี่เราก็อาจจะคาดเดาไม่ได้ถูกไหม
จะแต่งตามโค้ง
ถูกต้อง
โบยกันไปโบยกันมา
ใช่เขาอาจจะเปิดตัวปั้งขึ้นมาอย่างงี้
ระหว่างเกส
เขาก็พร้อมมาทองเทิงอะไรเขาก็พร้อมอะ
แต่เฟย์ดูมีพิรุษนะคะเมื่อกี้ค่ะ
เราคิดว่าใครจะไปก่อนกันหรือว่าเราก่อน
เกส
เจมส์จิ
เจมส์จิ
อเล็ก
คุณว่าใคร
อเล็ก
ผมว่าอเล็ก เพราะว่าคู่นี้เขาแบบปานจะกลืนกิน
ปาน
ใช่
อเล็กโบ
ทำไมเราคิดว่าเขามีเปอร์เซ็นต์ไปก่อน
เพราะว่าเขาดูแบบ เขาดูหอมหวานนะเนาะแบบรักกัน
เขาดูตัวติดกันตลอดเลยแบบขาดกันไม่ได้
ใช่ ตัวมันจะติดอะไรกันขนาดนั้นก็ไม่รู้
อ่ะแล้วคู่เราอ่ะเราจะไปก่อนแล้วคู่เราจะเป็นลำดับไหนอ่ะ ถ้าอเล็กอันที่หนึ่งแล้ว
ก็คิดว่ามันน่าต้องก่อนไอเกสนั่นแหละ
อันนี้คือขิงหรือ
แล้วเจมส์จิอ่ะแล้วเจมส์จิอ่ะ
เจมส์จิ ก็ไม่แน่นะถูกไหมใช่ไหมเพราะว่าเขาก็
สุกงอมอยู่
ใช่เขาก็สุกงอมกันแบบเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวอีกแล้วเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ย
สรุปเป็นบอยเฟย์
ไม่รู้คาดเดาไม่ได้
อีกเรื่องนึง
จ้ะ
ถามน้องเฟย์
ค่ะ
หลายคนอยากรู้สถานะ
ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอบอะไรได้แค่ไหน
น้องเรา
ก็ เราก็เรียกว่าเอาจริงพอเป็นเรื่องของคนสองคนน่ะถึงแม้เราจะเป็นน้องใช่ไหมคะที่จะสนิทกันน่าทุกคนกุ้มกิ่มมากพอถึงคำถามนี้แต่ว่าเอาถ้าพูดตรงๆก็คือไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้เรื่องขนาดนั้นเพราะว่าจะไม่ใช่เป็น feel ว่าเอ้ยถ้าเขาอยู่ในอารมณ์ที่เขาอยากเล่าพี่สาวเราคงเล่าเองอะไรเงี้ยเราก็แบบสังเกตอยู่ห่างๆใช่ค่ะก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามีงานไหนที่ได้เจอพี่ฟางก็ถามเจ้าตัวเองน่าจะดีกว่า
แสดงว่ามีคนมาสอบถาม
เยอะไหมมีคนถามไหม
ก็เยอะอยู่ค่ะเยอะอยู่ซึ่งเราเองก็ตอบไม่ได้แล้วก็พอเป็นเรื่องของพี่สาวด้วยคนใกล้ตัวเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่อยากตอบแทนเขารู้สึกว่าเป็นเรื่องของใครเป็นเรื่องของคนสองคนนั้นก็อยากให้เขาได้เป็นคนพูดถึงเรื่องเขา
ตัวเฟย์เองก็เลือกที่จะไม่ถามเขาโดยตรงด้วยใช่ไหมครับ
เพราะว่าเรารู้อยู่แล้ว nature ของพี่สาวเราว่าถ้ามีอะไรที่เขาอยากจะให้เราได้รู้จริงๆเขาก็จะมาหาเราแล้วจะมาเล่าให้ฟังเอง
แต่เราเห็นทุกอย่างตามข่าวที่ผ่านมา
เราก็เห็นเราก็ติดตามเหมือนพี่ๆเลยก็เป็นชาวเน็ตท่านหนึ่ง หนูก็เป็นอย่างนั้นเลยแต่ว่าเราก็โอเคก็ อย่างนั้นแล้วก็แบบสังเกตพฤติกรรมอยู่ห่างๆอะไรเงี้ยค่ะแต่เรื่องโดย detail อะไรก็อาจจะต้องไปแบบว่าถามกับเจ้าตัวเองจะรู้แบบมากที่สุด
แต่ตอนที่เราเจอเขาคือทุกอย่างโอเคไหมคะเรายิ้มแย้มแจ่มใส
ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะพี่สาวก็ยังแบบไปแบบเที่ยวเที่ยวอะไรอยู่ยังยิ้มแย้มแจ่มใสได้อยู่ปกติ
โอเคนะ
อะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ทันแล้วอ่าน
<laughs>